ห้า สี่ สาม สอง
ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ที่คนไทย ทั่วโลกทั่วจักรวาลนี้นะครับผมสรพงษ์ชาตรีขณะนี้กำลังพูดอยู่ที่ มหาวิหารอุทยานลานบุญมูลนิธิของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับพี่น้องครับอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเริ่มก่อสร้างเมื่อ วันที่ยี่สิบเก้านะครับเมษายนพศ สี่สิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดก็เริ่มสร้าง รูปเหมือนไว้ที่วัด ศรีสุดาแล้วก็ถอดพิมพ์หล่อเศียรที่วัดระฆัง นะครับนำมาประกอบที่นี่สองร้อยยี่สิบเจ็ดชิ้นนะครับนำมาเชื่อมเป็นชิ้นๆนะครับเสร็จเมื่อวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับอยู่บนที่ดินสามไร่ ซื้อไร่ละสามแสนขณะนั้นยังไม่มีที่ดินนะครับตั้งเป็นมูลนิธิเริ่มสร้างหลังคา เริ่มสร้างสวนขณะนี้ขยายที่ดินออกไปหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ นะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่มีความเคารพในหลวงปู่โตก็มากันมากรู้ข่าวที่นี่จะมีราดหน้าเลี้ยงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น นะครับท่านผ่านมาทางภาคอีสานก็เรียนเชิญ ต้นไม้ทุกต้นที่ท่านเห็นนะครับยกเข้ามาจากกลางทุ่งกลางนา หินหินที่ท่านเห็นยกเข้ามาจากกลางทุ่งกลางนานะครับสระน้ำที่นี่ไม่มีก็ขุดขึ้นมาเอาปลามาเลี้ยง นะครับเพื่อลูกหลานปู่โตมาผ่านมาทางภาคอีสานก็แวะมาเที่ยวชมสวนปลามาชมสวนหินมาชมสวนต้นไม้นะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันมรณภาพหรือวันตายของปู่โต สะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีแล้วครับพี่น้อง ทุกยี่สิบสองมิถุนาเราก็จะนิมนต์พระมาประมาณสองร้อยรูปนะครับทำอาหารถวายพระถวายสตังค์พระถวายปัจจัยพระ มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้โรงเรียนต่างๆอย่างปีนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับมอบรถยนต์ให้โรงเรียนเทศบาลล้านสามแสนหรือล้านสองแสนแล้วก็มอบเสาธงให้โรงเรียนราชสีมา ล้านเก้าแสนมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ยี่สิบห้าเครื่องให้โรงเรียนอาชีวะโคราช นะครับแล้วก็มอบเครื่องถ่ายเอกสารให้ อำเภอสีคิ้ววัดห้วยลุงเอาไว้ใช้ในการต่างๆแล้วก็มอบคอมพิวเตอร์มอบอุปกรณ์สิบห้ารายการวันนี้นะครับ สิบห้ารายการเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สรพงษ์ได้มามอบให้กับพี่น้องนะครับ ก็เป็นเงินที่พี่น้องนำมาถวายปู่โตสรพงษ์จะไม่เก็บไว้นะครับส่วนหนึ่งสร้างสร้างโรงทานโรงอาหารสร้างที่ กันแดดกันฝนให้กับคนที่มาไหว้หลวงปู่โตนอกนั้นก็แจกจ่ายไปยังผู้ยากไร้อย่างวันนี้แจกของผู้สูงอายุก็จะมีตังคนละพันบาทเกือบสามร้อยคนในของในกระจาดนั้นก็อีกหกร้อยบาทคนละพันหกพันหกสามร้อยคน นะครับเงินพี่พี่น้องมาทำบุญกับปู่โตก็จะอยู่ที่นี่แล้วก็ไปถึงประชาชนเด็กเรียนดียากจนใครไม่มีทุนเรียนหมอก็เอามาฝากแต่ต้องเป็นคนดีมีศีลมีธรรมด้วยนะเรียนเก่งไม่มีคุณภาพไม่มีคุณธรรมเราไม่ได้ นะครับพ่อแม่ยากจนเป็นหมอไปก็เยอะเป็นวิศวะก็เยอะเป็นสาธารณสุขเป็นพยาบาล มากมายก่ายกองครับเพราะเงินของพี่น้องไม่ใช่เงินของสรพงษ์นะครับบางท่านหูบอกสรพงษ์รวยเข้าใจผิดทุกบาททุกสตางค์ท่านมาให้ปู่โตปู่โตท่าน อนุโมทนาแต่ท่านไม่จับตังค์ท่านไม่ใช้ตังค์ท่านไม่ฉันน้ำไม่ฉันอาหารเพราะท่านอยู่ในโลกทิพย์ท่านมีอาหารทิพย์ มีความเป็นทิพย์นะครับบุญกุศลก็ตกไปหาพี่น้องสมมติอย่างมีข้าวหนึ่งเม็ดถ้าเราเก็บไว้สรพงษ์เก็บไว้โดยไม่เอาไปปลูกไม่เอาไปให้เขากินก็จะเป็นบาปงั้นผมเก็บเงินพี่น้องเนี่ยบาป ผมต้องแจกให้หมดแจกให้หมดแจกให้หมดลงไปในอิฐในหินในดินในทรายลงไปในดิน นะครับลงไปในอุปกรณ์การเรียนการสอนลงไปในมนุษย์ให้อิ่มหนำสำราญให้ได้มีความรู้ นะครับอย่างนี้เป็นตัวอย่างก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผ่านไปผ่านมาเสาร์อาทิตย์สรพงษ์ชาตรีอยู่นะครับสิบปีแล้วไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์จะทำงานจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์อยู่ตลอดนะครับขอเรียนให้ทราบแล้วก็ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาน้อยถ้าท่านสงสัยอะไรประการใดแวะมาถามผมได้เสาร์อาทิตย์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ ครับก็มีเรื่องหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับสรพงษ์ชาตรีและชาวคณะมีคุณไพรัตน์สังวริบุตรเจ้าของบริษัทดีด้าดาราวิดีโอสามเสียนที่สร้างหนังสร้างละครเนี่ยก็มีความเคารพในรอยพระบาทภูเขาคิชกูฏหรือหลวงพ่อเขียนนะครับก็ไปไหว้ทุกปีฤดูเทศกาลที่เปิดให้ไหว้เอาระฆังไปถวายนะครับท่านบอกว่าปีหน้าใกล้วัน คล้ายวันเกิดแปดสิบของหลวงพ่อครับลูกศิษย์ก็จะจัดพิธีใหญ่โตมโหฬารนะครับท่านได้เห็นที่สรพงษ์พูดวันนี้ถ้าทราบข่าวแล้วก็บอกต่อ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 นะครับใครเคยไปเขาคิชกูฏเตรียมฟังข่าวให้ดีนะครับประมาณเดือน แปดสิบของหลวงพ่อเขียนประมาณเดือนไหนนะครับก็คงติดตามข่าวตามวิทยุทีวีหนังสือพิมพ์นะครับไปกันให้ได้นะครับ เขาไปขอโชคขอลาภขอความสุขขอความเจริญที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มากขอแล้วสำเร็จทุกรายนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องเคารพด้วยกายวาจาและใจท่านต้องเป็นคนดีนะครับความดีจะส่งเสริมท่านนะครับครับขออนุโมทนาขอบคุณครับ นี่ครับ
ครับขอบคุณ
ข้าวกลางทางนะ ทำบุญร่วมกัน
เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปคู่นี้มาถ้ามาถ่ายเป็นที่นิดนึงอันเนี้ยเดี๋ยวต้องยังไงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมเอาเทปที่ออกแล้วก็ตัดมาให้พี่ด้วยที่งานทั้งหมดเลยนะ
ของเราไม่มีคนถ่ายเป็น
ครับ
เราเก็บได้ ก็เอาไว้ขายเขาดู
ครับผมเดี๋ยวผมจะตัด
จ้าสาธุนะปลอดภัยนะปลอดภัยเจอกัน
ครับ
คุณนายเราสิง
ครับผม